สวัสดีค่ะ มาร้องเพลงให้ฟัง <laughs> อารมณ์ดี ซ้อมร้องเพลง ตอนนี้เสนอเป็นเพลงสุดที่รักของพี่ออดี้เนาะ ขออนุญาตพี่ออดี้และเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น อ่า มาเริ่มกันเลยเนาะ ถ้าร้องผิดร้องถูกขออภัยด้วยนะคะ เมื่อมองฟ้าไม่มีแสงดาว เปรียบเสมือนว่าฉันไม่มีเธอ สุดที่รักอย่าให้ฉันรอเกิน อยู่คนเดียวในคืนที่เหงาใจ อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืน ก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน หากมีใครรู้จริงๆ ช่วยบอกฉันทีได้ไหม เป็นห่วงเธอ คิดถึงเธอ สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหน สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไร ก็ได้แต่หวัง ที่รักฉันคงกลับมา ก่อนนอน อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืน ก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน จะมีใครรู้จริงๆ ช่วยบอกฉันทีได้ไหม เป็นห่วงเธอ คิดถึงเธอ สุดที่รักของฉัน คืนนี้เธออยู่ไหน หมาน้อย สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไร ก็ได้แต่หวัง ที่รักฉันคงกลับมา สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหน สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะ